สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ สวัสดีแฟนๆเจมเต็มข้อทุกคนด้วยครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลครับประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 3 กันยายนครับสำหรับช่วงนี้ครับก็เข้าสู่ช่วงฟีฟ่าเดย์ครับหรือว่าเบรกทีมชาติฟุตบอลเนี่ยก็อาจจะน้อยแบบน้อยมากๆสำหรับวันนี้ครับเป็นฟุตบอลเซนต์จอห์นสโตนโทฟี่ครับเป็นฟุตบอลของลีกล่างๆนี่แหละในอังกฤษสำหรับวันนี้ครับจัดให้ 3 คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคยครับโดย 3 คู่นี้จะมีคู่ไหนกันบ้างก่อนอื่นเลยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่ม VP แจมเต็มข้อครับทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์ครับหรือว่าแอดไลน์ครับ @ ตัว J ตัว S เลข 4 2 ตัวย้ำอีกครั้งครับ @ ตัว J ตัว S เลข 4 2 ตัวครับพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษครับให้คุณเลือกไปเลยครับว่าจะรับอย่างใดอย่างหนึ่งโดยวันนี้ครับจัดไปให้ทั้งหมด 3 คู่ครับ 3 คู่นี้จะมีคู่ไหนกันบ้างเราไปเริ่มคู่แรกกันเลยครับ คู่แรกครับลงสนามเวลา 1:00 ตรงครับทางด้านของเลตันโอเรียนครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล U21 ครับคู่นี้ Head to Head ครับต้องย้อนกลับไปไกลเลยครับเมื่อ 11 ปีที่แล้วจบลงด้วยผลเสมอครับ4-4 มาดูฟอร์ม 5 เกมหลังของเจ้าบ้านของเลตันโอเรียนหน่อยครับเลตันโอเรียนเนี่ย 5 เกมหลังพวกเขาชนะไป 2 ครับและแพ้ไปถึง 3 เกมส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของอาร์เซนอล U21 ครับพวกเขาเนี่ยชนะไป 3 เกมครับและแพ้ไปแค่ 2 เกมเอง เซนต์จอห์นสโตนโทฟี่ครับเกมนี้ในกลุ่ม E ครับเลตันโอเรียนเตรียมเปิดสนามครับต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล U21 โดยเจ้าบ้านครับเลตันโอเรียนทีมจากลีกวันผลงานยังคงไม่สู้ดีนักในช่วงที่ผ่านมาล่าสุดครับก็ดันบุกไปแพ้ให้กับชูบิลลี่มาอีก ซึ่งทำให้ตลอด 4 เกมหลังเนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและเป็นการแพ้มาถึง 3 เกมอีกด้วยแนวรับเนี่ยยังคงมีปัญหาครับเกมนี้จะต้องเจอกับทางฝั่งของอาร์เซนอล U21 ซึ่งเป็นทีมจากอะคาเดมี่คุมโดยทางฝั่งของเมเมดอาลีครับยังพาลูกทีมสานผลงานได้ดีในตลอดฤดูกาลใหม่อย่างต่อเนื่องล่าสุดก็เป็นการเอาชนะแอสตันวิลล่า U21 มาได้ซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ตลอด 3 เกมที่ผ่านมาดูแล้วครับเกมนี้คุณภาพเกรดเนี่ยบอลเนี่ยอาจจะต่างกับเจ้าบ้านที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ยเหนือกว่าเยอะครับแต่ผู้มาเยือนครับเป็นทีมประเภทที่กัดไม่ปล่อยเช่นกันแถมผลงานเนี่ยดูดีกว่าชัดเจนครับดังนั้นเนี่ยจะลุ้นว่าเอาอยู่ก็เอาอยู่ยากครับสำหรับนี้กับเวทกำแพงครับที่เปิดมาให้เจ้าบ้านเลตันโอเรียนเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 0.75 ครับไหลขึ้นไป 1 ช่วงตัวด้วยวันนี้ครับยังเลือกลองที่อาร์เซนอล U21 ครับคิดว่าอาร์เซนอล U21 เนี่ยจะบุกไปยันเสมอได้หรือแพ้ครับแพ้ก็ไม่ขาดแน่นอนฉะนั้นคู่นี้ครับให้ยืนทีมเยือนที่อาร์เซนอล U21 ได้เลย คู่ที่ 2 ครับ ลงสนามเวลา 1:30 ครับ ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับ วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล U21 คู่นี้ครับ เอสไม่เคยเจอกันเลย มาดูฟอร์ม 5 เกมหลังของเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดหน่อย 5 เกมหลังพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไปแค่เกมเดียวครับ ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของนิวคาสเซิล U21 ครับพวกชนะได้แค่เกมเดียวครับ เสมอ 2 และแพ้ไปถึง 2 เกม ทางด้านของเจ้าบ้านครับ ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล U21 โดยเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับเป็นทีมจากลีกทูมีผลงานที่น่าพอใจในการออกสตาร์ทด้วยฤดูกาลใหม่ แม้ล่าสุดครับจะเพิ่งพลาดแพ้มาให้กับทางฝั่งของกิฟวี่ทาวน์ในเกมนอกบ้านก็ตาม ซึ่งทำให้เป็นการแพ้ครั้งแรกในรอบ 8 เกมหลังอีกด้วย ทีมครับต้องบอกว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิล U21 เนี่ยเพิ่งจะบุกไปแพ้และพ่ายแพ้แรกๆเกมแรกๆของฤดูกาลครับในเกมล่าสุดที่แพ้ให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้ U21 ในเกมนอกบ้านครับแต่ภาพรวมระยะหลังเนี่ยก็คงไม่สู้ดีนะครับหลังจากที่พวกเขานั้นชนะได้แค่เพียงเกมเดียวครับตลอด 5 เกมหลังรวมทุกรายการดูแล้วเกมนี้ครับศักยภาพเนี่ยยังเป็นรองเจ้าถิ่นอยู่มากครับรวมไปถึงชื่อชั้นกับบอลเนี่ยบวกกับการเล่นในบ้านอีก 6 เกมหลังเนี่ยของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะและชนะไปได้ถึง 5 เกม วันนี้ครับไม่พลาดที่ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านเก็บ 3 คะแนนไปได้กับเวทกำแพงครับที่เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดเป็นต่อนิวคาสเซิล U21 อยู่ที่ 1 ช่วงตัวเต็ม วันนี้ครับยังคิดว่าเจ้าบ้านน่าจะเอาอยู่ 1 ประตูยืนพื้นครับลุ้นประตูที่ 2 กินเต็มได้เลย ฉะนั้นคู่นี้ครับให้ยืนหน้าบ้านที่เบรนท์ฟอร์ดได้เลยครับ และปิดท้ายครับลงสนามเวลา 1:45 ครับทางด้านของเบอร์มิงแฮมวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวอลซอลคู่นี้ครับเจอกันไม่นานนี้เองในฟุตบอลกระชับมิตรครับเป็นทางฝั่งเบอร์มิงแฮมที่เอาชนะได้ ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของเบอร์มิงแฮมครับถือว่าฟอร์มดีมากๆ โดยพวกเขาชนะไปถึง 4 ครับและแพ้เพียงแค่เกมเดียว มาดูฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งวอลซอลครับ 5 เกมหลังของเขาเนี่ยชนะไป 3 ครับเสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกมเท่านั้น ทางด้านของเบอร์มิงแฮมครับทีมจากลีกวันเนี่ยยังคงทำผลงานได้ดีต่อเนื่องครับหลังจากที่แพ้ในเกมก่อนหน้านี้ครับซึ่งเป็นการแพ้ฟูแล่มในลีกบอลคาราบาวครับก็ไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ล่าสุดก็เพิ่งคืนฟอร์มครับด้วยการเอาชนะวีแกนแอตเลติกในบ้านของตัวเองมาได้ส่งผลให้พวกเขานั้นไม่แพ้ใครครับตลอด 5 เกมแพ้เพียงแค่เกมเดียวนั่นคือแพ้ให้กับฟูแล่มตลอด 7 เกมหลังรวมทุกรายการและเป็นการชนะมาถึง 5 เกมอีกด้วยส่วนทางฝั่งของวอร์ซอครับเป็นทีมจากลีกทูทำผลงานได้ดีเช่นกัน ล่าสุดพวกเขาเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะเชลแนมในบ้านของตัวเองมาได้ ซึ่งทำให้พวกเขานั้นแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวครับตลอด 8 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ ดูแล้วเกมนี้ครับทีมเยือนอาจจะมาด้วยฟอร์มที่ดี แต่คุณภาพครับก็ยังเป็นรองรวมไปถึงเจ้าถิ่นเนี่ยมีสถิติการพบกันที่ชนะแบบผูกขาดมาโดยตลอดครับ ดังนั้นผลลัพธ์เนี่ยน่าจะออกมาแบบหน้าเดิมๆซะมากกว่าครับ กับเวทที่เปิดมาให้เบอร์มิงแฮมเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 1.25 ครับ 1 ประตูเสียหูครับ 2 ประตูกินเต็ม ฉะนั้นคู่นี้ครับคิดไม่ยากยืนหน้าบ้านครับที่เบอร์มิงแฮมได้เลย สรุปฟุตบอลสเต็ป 3 3 คู่เน้นๆในวันนี้ครับ คู่แรกทางด้านของเลตันโอเรียนกับอาร์เซนอล U21 ครับให้ลองไปที่อาร์เซนอล U21 ได้ คู่ที่ 2 ครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดกับนิวคาสเซิล U21 คู่นี้ให้ยืนหน้าบ้านที่เบรนท์ฟอร์ด คู่ที่ 3 ครับทางด้านของเบอร์มิงแฮมครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวอลซอลคู่นี้ให้ยืนหน้าบ้านที่เบอร์มิงแฮมเช่นกัน สรุป 3 คู่เน้นๆครับสเต็ป 3 ครับให้ไปที่อาร์เซนอล U21 เบรนท์ฟอร์ดครับและก็เบอร์มิงแฮม สำหรับใครครับที่อยากได้แนวทางและทัศนคติเพิ่มเติมครับแนะนำให้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม VIP เท่านั้นครับ at sign ครับตัว J ตัว S เลข 4 2 ตัว at ไลน์ครับ at sign ตัว J ตัว S เลข 4 2 ตัวครับพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษครับรับไปเลยเสื้อฟุตบอลสวยๆ ฟรี 1 ตัวครับแนวทางบอลเต็งบอลสเต็ปบอลสกอร์สูงครับฟุตบอลสดตลอดทั้ง 24 ชั่วโมง สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ละกันด้วยความที่วันนี้ฟุตบอลค่อนข้างน้อยครับแต่ในกลุ่มเนี่ยก็ยังคึกคักสำหรับฟุตบอลสดกันอยู่ ก่อนจะจากกันไปครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยละกันนะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ